กราบ สาธุ ขออนุญาต ขอโอกาส ขอนอบน้อมนมัสการคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยกายวาจาใจเจ้าค่ะ Brahmā ca lokā ādhipati sampatti กาอัญชลีอัน ทิวรัง อายาจถา สันติทาสันตัง ปาราชักขาชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัสสัง ท้าวสหัสบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐาน ณ ที่สมควรแล้ว จึงบังคม สุริบาทพระศาสดา ขอพรอันประเสริฐ วาลาเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปราช สู่ธรรมาสน์อันรุจี นิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดานี้ สู่สุขเกษมปรี สมดังเจตนาเทอญ ขอพระอาจารย์ให้ธรรมะเป็นทานเถิดพระเจ้าค่ะ โมทนาสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โยพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะ สรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติ ธัมมัง สักจังโสตโพติ ขอนอบน้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วด้วยเสียงกล้าว พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเสียงกล้าว ขอโอกาสอนุญาต พระอาจารย์บุญมา ศีลเตโชผู้เป็นประมุขประธานสงฆ์พร้อมพระแม่ครูบาอาจารย์เถรานุเถระมหาเถระทุกรูป พร้อมทั้งพระมานัตตจริกะทุกท่านทุกองค์ ก็ขอเจริญสุขสวัสดีญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ยังมีดวงใจ ถึงแม้จะน้อยนิด แต่ก็มุ่งสู่ความชีวิตอันยิ่งใหญ่ ในภายภาคหน้าสาธุ มันเป็นภาระนะ รู้สึกเสียงจะเป็นสายันหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ แต่มันข่อยบ่มักเสียงข่อย โอ้ย ว่าจะฆ่าไว้ถิ่มนี่ เมื่อก่อนเคยเล่นเสียง เห็นไหม จะเฮ็ดเสียงเด็กน้อยก็ได้ เสียงผู้เฒ่าก็ได้ไหม เสียงแม่ออกก็ได้ มันมาเป็นเสียงอมตะจั่งซี้ก็ โอ้ จั่งแม่นงอดแล้วก็หงิด อึดอัด อัดอั้นตันทรวง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะพอฟังออกเนาะ เนาะ ทั้งไทยทั้งลาวเนาะ คันเป็นเขมรส่วยเนี่ยคือสิบ่ไหวเนาะ บ่ไหวเนาะ สู้ส่วยเนาะ เอาไว้ก่อน ไมค์ขาไมค์ก็บ่มีแล้ว เอาสิล่ะ
ขาไมค์